สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับพวกเฮาในช่องเนาะ ลุงพาเลาะ น้องเขยพาเพีนเนาะ มื้อนี้เฮาสิไปทางใดลุง
มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเลาะหาต่อเนาะพี่น้อง ไปลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่เนาะ เตรียมอุปกรณ์พี่น้อง นี่คือชุดเนาะ
ไปเลาะพี่น้องมื้อนี้
แม่น พาพี่น้องไปเลาะหาต่อว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ และสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีหาต่อเนาะ นำต่อมันสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ว่าเฮานำแนวใดเนาะ นำต่อเนาะ
นี่คืออุปกรณ์เฮาพี่น้อง ซาเล้งคู่ใจ ไป ไปกันเลยพี่น้อง
ไปกันเลย
มาพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาฮอดหม่องที่เฮาได้เลาะต่อแล้วเนาะ เป็นดอนแคมนานี่แหล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งวิธีเลาะก็คือ วิธีแนมต่อก็คือแบบเฮาสิแนมแม่มันเนาะ อยู่แถวแม่น้ำเนาะ หรือว่าหม่องที่เฮาเห็นแม่มันเนาะ วิธีสังเกตก็คือสังเกตตัวที่มันได้อาหารแล้วเนาะ ตัวที่มันเอาอาหารเมือฮังว่าซั่นซะ แล้วเฮาก็นำเนาะพี่น้องเนาะ ยกตัวอย่างว่าเฮาแนมไปฮอดสุดฮอดหั้นเนาะ ว่ามันไปซื่อนั่นเนาะ แล้วเฮาก็ไปยืนอยู่หั้นเนาะ แล้วก็แนมอีก ถ้าแม่ตัวใหม่บินไปเนาะ เฮาก็ตามไปเรื่อยๆ เนาะ ซึ่งถ้าเฮาสิอัดให้เบิ่งก็คือมันบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัวมันน้อยเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮาสังเกตได้แล้วเนาะพี่น้องว่า มันน่าสิอยู่ในนี่เนาะ น่าสิอยู่ในเหง้าอันนี้เนาะ เหง้ากกตาลนี้เนาะ เพราะว่าพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าถ้ามันใกล้ฮังเท่าใด แม่มันแฮ่งสิบินออกบินเข้าหลายเท่านั้นเนาะ สังเกตว่าทิศนี้มันก็สิบินออก ทางนี้มันก็สิบินออกเนาะ บินออกบินเข้าส่ำกันเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะ มาพี่น้อง เฮาสิทะแนมเบิ่งแม่มันเนาะ น่าสิอยู่ในเหง้านะพี่น้อง ในกล้องอาจสิบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าในตาเฮาแนมเห็นแล้วพี่น้อง เด้ เห็นบ่แม่มันฮะ แม่มันสิบินขึ้นบินลง บินขึ้นบินลงหลายเนาะ แม่นละพี่น้อง อยู่ในเหง้านั้น 100% เนาะ เด้ มีแม่บินลงมาอีกแล้วเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง อาจสิบ่ชัดก็ขออภัยนำหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นท้องฟ้าครึ้มเนาะพี่น้อง เมฆปกคลุมเนาะ บ่มีแดด แต่ว่าเฮาบ่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเพราะว่าบริเวณรอบก็ฮกเนาะ แล้วก็หม่องที่มันอยู่ก็น่าสิฮกเติบพี่น้อง เห็นอยู่ในหั้นประมาณนั้นแหละ ດຽວເຮົາມາລຸ້ນຕອນເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຮັງມັນຊິນ້ອຍຊິໃຫຍ່ສ່ຳໃດ ເຊິ່ງຕອນນີ້ເຮົາບໍ່ສາມາດແນມເຫັນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ເວລາເນາະ ຕີຮັງແລກຂອງມື້ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ຈັດກັນເລີຍເນາະ ຮັງແລກທີ່ເຮົາເຫັນເນາະ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວຈັດການກັນເລີຍເນາະ. ເປັນຮັງແລກຂອງມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລຸ້ນກັນວ່າຮັງຊິໃຫຍ່ຫຼືບໍ່. ໂອ້ດິພີ່ນ້ອງ ຮັງຕໍ່ຄ່ອນຂ້າງມືດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈ້ະ ຕາມເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ສວຍເລີຍນີ້ ງາມເລີຍ. ເອົາ
ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອ່ະ ພີ່ນ້ອງ ອອກມາຮອດລະ.
ຮັງແລກຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກະຖືວ່າ
ໂອ້ຍ ງາມເລີຍ
ງາມເລີຍນີ້ ໄດ້ຈັກຊັ້ນ ສີ່ເນາະ
ສີ່ຊັ້ນ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ເນາະ.
ໂອ້ ສະແດງວ່າຮັງແລກນີ້ສີ່ຊັ້ນນີ້ ຈັກມື້ນີ້ຊິໄດ້ສີ່ຮັງກໍບໍ່ຈັກເດີ.
ຈັ່ງວ່າເດີພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງໄປລຸ້ນກັນຕໍ່ເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປລຸ້ນກັນຕໍ່ວ່າເຮົາຊິໝານຫຼືບໍ່.
ໄປ. ມາພີ່ນ້ອງ ຮັງທີສອງເນາະ ຮັງນີ້ຄ່ອນຂ້າງເອົາຍາກເນາະ ເຊິ່ງຮັງນີ້ຢູ່ໃນກໍໜໍ່ໄມ້ເນາະ ເຮົາໄດ້ຕັດໄມ້ມາແລ້ວກະເຮັດຂັ້ນບັນໄດຂຶ້ນ <laughs> ຂຶ້ນຄ່ອນຂ້າງຍາກແທ້. <laughs> สิเอาง่ายหรือบ่แหละ อยู่เกือบกลางกอเลยเนาะ เอาผ้าขึ้นไปทางเอาเนาะท่านผู้ชม โอ้ ฮังนี้ค่อนข้างยากเนาะ เอาใจซ่อย <laughs> มาพี่น้อง ลงแล้วตอนนี้ เกือบลงทางลัดเนาะ <laughs> มือหนึ่งอุ้มฮังต่อเนาะพี่น้อง ค่อนข้างยากเนาะ ลงละ กึ๊บ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถือว่าสำเร็จเนาะฮังนี้ ฮังที่ 2 พี่น้อง ได้มาฮอดแล้วพี่น้อง
นี่ ฮังที่ 2 แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ ไปลุ้นกันต่อว่าเฮาสิพ้ออีกบ่ ไปเลาะต่อเนาะ ฮังที่ 2 ผ่านไปสวยๆ เลยพี่น้อง
โอ้ งามๆ เลย
ไป
ไปพี่น้อง มาพี่น้อง จัดฮังที่ 3 กันเลยเนาะ หลังจากที่เฮาได้เลาะ ได้นำแม่มาเนาะ มาพ้อฮังที่ 3 เนาะ จัดกันเลยพี่น้อง ซึ่งฮังนี้เฮาบ่สามารถถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้เนาะ ตอนเอาเนาะ เพราะว่าค่อนข้างฮกเนาะ แต่บ่สูงปานใด แต่ว่าค่อนข้างฮก เฮาออกไปถ่ายอยู่นอกเนาะพี่น้อง ซึ่งฮังนี้เป็นฮังที่ 3 เนาะพี่น้อง อยู่ประมาณนั้นเนาะ กะบ่สูงบ่ต่ำเนาะ เบิ่งจากต้นจำปาเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้นเอาอยู่พี่น้อง มาถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเอาลงมาเนาะ มาพี่น้อง โอ้ ใหญ่แฮงอีหลีฮังนี่ โอ้
สวยๆ เลยพี่น้อง
สุดยอดเลยฮังนี่
นี่
อ๋อ ยกโป้ให้ ฮังที่ 3 พี่น้อง ถือว่าฮังที่ 3 ผ่านไปอีกแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันต่อเนาะ ว่าเฮาสิพ้ออีกหรือบ่เนาะ โอ้ ฮังนี้ถือว่างามหลายพี่น้อง สิ ไปพี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่เอาไปแล้วสามฮัง แม่น เฮากะสิมาให้ลุงเฮาแนะนำเพิ่มวิธีนำต่อเนาะ
คือเฮากะสิมาสังเกตไปซี้แหละเนาะพี่น้อง ทำเลเหมาะๆ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปซี้แหละ
ຕາມທົ່ງນາເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ຄືເຮົາສັງເກດເບິ່ງວ່າແມ່ມັນບິນຕັດໄປຕັດມາເນາະ ຖ້າເຮົາເຫັນເຮົາກໍຊຶງເບິ່ງກ່ອນ. ຖ້າແມ່ມັນຊິບິນເມືອຮັງນະ ສັງເກດມັນຊິມີອາຫານເນາະ ມັນຊິມີອາຫານແລ້ວມັນຊິບິນຊື່ເລີຍ ມັນຊິບໍ່ບິນແກວກໄປແກວກມາ.
ຊື່ໃດຊື່ນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ຖ້າບິນແກວກໄປແກວກມານະ ຖືວ່າແມ່ມັນອອກຈາກຮັງໄປຫາກິນ. ຖ້າແມ່ທີ່ກັບເມືອຮັງໄດ້ອາຫານນະ ຄືມັນຊິບິນໂດໄປເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ບິນຊື່ເລີຍເນາະ ສົມມຸດໄປຊື່ຫັ້ນກໍຊື່ເລີຍເນາະ.
ນີ້ໆໆ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ໆໆ ບິນໄປຊື່ນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຊິ່ງສັງເກດໄດ້ດົນເຕີບແລ້ວນີ້ ຫວ່າງເຫັນໄປ ແມ່ນ ສອງສາມແມ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ດຽວໄປ
ດຽວເຮົາໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງ
ວ່າຊິແມ່ນຫຼືບໍ່ເນາະ. ໄປ
ນີ້ຄືວິທີນຳເນາະ ສັງເກດເບິ່ງວ່າແມ່ມັນບິນໄປຊື່ແລ້ວເຮົາກໍໄປນຳເນາະ ຫຼືວ່າຖ້າເຮົາວິດສາຍຕາເຮົາ ເຮົາກໍໄປຢືນລັດຢູ່ຍ່ານນັ້ນເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍແນມເບິ່ງອີກເນາະ. ໄປ ຕອນນີ້ນຳອີກພີ່ນ້ອງ ລຸ້ນກັນວ່າຊິພໍ້ຫຼືບໍ່ເນາະ ວ່າຊິແມ່ນຫຼືບໍ່. ສັງເກດມາໄດ້ດົນເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເຊິ່ງເຫັນແມ່ຫຼາຍຂຶ້ນຫຼາຍຂຶ້ນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ບິນເຂົ້າຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບິນເປັນສາຍເປັນສາຍມາເລີຍເນາະ.
ເຊິ່ງກ້ອງເຮົາອາດຊິບໍ່ເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ
ແນມດ້ວຍຕາເປົ່າເຫັນເນາະ.
ແມ່ນ ແນມດ້ວຍຕາເປົ່າອາດຊິເຫັນຊັດເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ບິນເຂົ້າຊື່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໄປລຸ້ນກັນນີ້ແຫຼະ ກົກນີ້ແຫຼະ.
ໄປຊະ ບິນເຂົ້າຊື່ນີ້ເພິ່ນວ່າ ຖ້າແມ່ຫຼາຍເນາະ ບິນອອກບິນເຂົ້າໜ້າຊິແມ່ນຢູ່ໃກ້ໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໄປລຸ້ນກັນ. ໂອ້ ຮະ ໃສ? ໂອ້
ໃຫຍ່ຢ່າງສວຍເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນນີ້
ພາດ ເຫັນບໍ່? ຖ້າເຮົາມາສັງເກດຫວ່າງຮັງເນາະ ແມ່ຊິບິນເປັນສາຍເປັນສາຍເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ແມ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເຊິ່ງກ້ອງເຮົາກໍຢາກມົວໆແດ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ແມ່ນອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງນີ້ ພໍອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮັງທີສີ່ເນາະ ຮັງນີ້
ຮັງທີສີ່ຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຮັງນີ້ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ພີ່ນ້ອງ.
ບິນເປັນສາຍເລີຍ ນີ້ມັນຊິເປັນສາຍມາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ມັນຊິ
ມາເລີຍ.
ໂອ້ຍ ເສຍດາຍກ້ອງເຮົາບໍ່ເຫັນເດ້ ເດ້ ພີ່ນ້ອງ ເຫັນລະ.
ນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ວິທີຕາມຕໍ່ຫາຕໍ່ງ່າຍໆ ພີ່ນ້ອງ ສາມາດເອົາໄປນຳໃຊ້ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ
ນີ້ແຫຼະ
ແລ້ວເຮົາຊິເອົາກັນເລີຍເນາະ.
ຕຽມຊຸດຂຶ້ນໄປຈັດກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ແມ່ນ ຮັງທີສີ່ພີ່ນ້ອງ.
ໄປ
ມາ
ໂອ້ ຮັງນີ້ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງວ່າຮັງນີ້ຊິມີອັນໂຕອ່ອນຫຼາຍຄືຮັງອື່ນໆບໍ່ເນາະ. ໂອ້ ເສຍດາຍກ້ອງເຮົາບໍ່ຊັດເນາະພີ່ນ້ອງ ປະມານນັ້ນ. ມາພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຊຸດແລ້ວ ເຮົາຈັດຮັງທີສີ່ກັນເລີຍເນາະ.
ไป พันละพี่น้อง เพราะว่าอยู่ง่าเดียวเนาะ เพิ่น โอ้ แม่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย แนมไปเนาะ ง่าเดียวพี่น้อง ไปเอาบ่ได้เนาะ ก็เลยเอาผ้าห่านเอาเนาะ ลงแล้วพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อย มาลุ้นกันว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ ฮังนี้ ลงแบบบ่นิ่มนวลเลยพี่น้อง มาลุ้นตอนเพิ่นเอาออกมาเนาะ มาพี่น้อง มาฮอดแล้วตอนนี้ ฮ้อนหลายพี่น้อง มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อน ถือว่าผ่านเนาะ ฮังนี้เนาะ ฮังที่ 4 ใส่ เฮามาลุ้นกันเนาะ โอ้ ฮังนี้ก็มากเนาะพี่น้อง
อย่างสวยพี่น้อง อย่างสวย
พุ้นนะ
งามเลยเนาะนี่
โอ้โห แกะชุดก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง
ฮังที่ 4
ถอดชุดแล้ว
ผ่านไปพี่น้อง <laughs> อย่างสวยเลยพี่น้อง ฮังนี้
ถาดใหญ่แฮงพี่น้อง
ถือว่าเป็นฮังใหญ่ของมื้อนี้เลยเนาะพี่น้อง ไฮไลท์เลยฮังนี้ ใหญ่ๆ
สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งทางใน โอ้
ซึ่งตัวนี้บิออกเนาะ จักสิตกใส่เลย
เต็มเลยพี่น้อง
เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยเนาะ
ฮังที่ 4 พี่น้อง
ฮังที่ 4 พี่น้อง อย่างสวยๆ เลยพี่น้อง ไปไปลุ้นกันต่อ
เป็นได เลาะต่อบ่
แม่น ไปเลาะต่อ
ลุ้นกันต่อพี่น้อง
ลุ้นกันต่อ
บ่เมือง่ายเนาะมื้อนี้ เพราะว่า
เตรียมเครื่องมาครบพี่น้องเลย
ตอนนี้เวลาก็หากะสิเที่ยงพี่น้อง
แม่น
เฮาสิเลาะกันต่อนะ มื้อนี้ได้ชวนกันไว้ว่าสิมาเบิดมื้อเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ได้มาหาเลาะต่อเนาะ
ซึ่งมื้อนี้ก็เสร็จไปแล้วสี่พี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นต่อว่าเฮาสิพ้ออีกบ่เนาะ ไป
ไป
ไปลุ้นกันต่อเลยเนาะ ไป เนาะ หลังจากที่เฮาไปเลาะกันโดนเติบพี่น้อง
เพลียเลย
เพลียเลยกับบ่พ้อเนาะ สรุปก็คือได้แค่สี่ฮังอะไรเนาะพี่น้องนี่ ได้สี่ฮังเนาะพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิพากันกลับแล้วเนาะพี่น้อง สรุปก็ได้สี่ฮังนั่นแหละเนาะ
ได้แต่ตอนเช้าพุ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันก็มีเป็นบางบ่อนเนาะ
เป็นบางบ่อน
เฮาเลาะไปไกลทั่วทีปก็ว่าบ่มีเนาะ พอดี
เฮาไปป่าไม้ไปทางใดกับเพิ่นว่ามีคนมาหาก่อนแล้ว มีแต่เห็นแต่บ่อนคนเอาเนาะ
แม่น
ว่าคนหากะหลายอยู่เนาะพี่น้อง สรุปเฮากะได้สี่ฮังกะถือว่าหมานเนาะพี่น้อง สี่ฮังกะถือว่ามีแต่ฮังใหญ่เติบเนาะ แล้วก็มีแต่
แม่น
ตัวอ่อนกะงามๆ เลยนี่เนาะ
นี่ ถือว่า
หมานอยู่เนาะ
ตอนนี้สิกลับแล้วพี่น้อง
แม่น พากันกลับ เพลียแฮงแล้ว สำหรับคลิปนี้กะขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามักกะฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลุงพาเลาะ น้องเขยพาเพลินเด้อ
แม่น อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากไลค์ ฝากแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ
บาย
สู้ๆ พี่น้อง